สวัสดีครับอยู่กับช่อง New Boy ที วี และตอนนี้ เออทุกคนจะคิดนะครับทำไมผมเสียงดัง เมื่อเมื่อคลิปก่อน มันเสียงโคตรจะเบาเลยครับท่านผู้ชม เอิมแล้ววันนี้นะครับ เราจะไม่ได้มาเล่น เนี่ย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  Hero Hero Online นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า นี่ครับ เรื่อง Boku no Roblox Remaster Easter egg ด้วย โอ้โหเจ๋งเกิน แต่ไม่ใช่ Easter egg ของ Roblox เขานะครับ เป็น Easter egg ของใน map เขาเองเลยครับ นี่ครับ เนี่ย My Hero ที่ผมบอก เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยชื่อเดกุ ส่วนเนี้ยชื่อโทโรโรกิ ส่วนตัวเนี้ยชื่อบาคุโก ส่วนเนี้ยคือเหล่าวิลเลียมนะครับท่านผู้ชม และเราจะกดไปได้เลย เดี๋ยว โอเคครับ เข้าในเรื่องกันเลยนะครับ โอเค ไป เออก็จะเข้า นอนนั่นอ่ะลืมแต่งตัวซะไม่มีผิด โอเคครับ แล้วตอนนี้นะครับ เราจะมาสุ่มอัตลักษณ์ เออ มีเงินอยู่สองหมื่นห้าเออ เออเออถ้าสุ่มได้อัตลักษณ์ดีก็ กุ้มใจจะได้ปะเนี่ย เฮ้ย ยังไงก็ได้แหละ เออสุ่มไป เฮ้ยยังไม่เก็บได้ของดี เฮ้ย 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 เฮ้ยคำมาใช้พลัง เฮ้ย พลังไงอ่ะ เดี๋ยว พลังไงอ่ะอ่ะไม่เป็น อะไรอ่ะ skill skill แรก skill แรก skill แรก กด Q Q พลังไงวะ เฮ้ย เฮ้ย พลังพลังสร้างร่างคน อย่างเจ๋ง จะสร้างก่อนสร้างก่อน จะตาย มาเออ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 เอ้ยใครอะแก้มใคร นี่พอเราจะสร้างเข้ามา โอเค อีกตัวอีกตัว เขาบอกได้แค่สี่ตัวไหมอะ โอเคเสร็จ อีกตัวได้ไหม ไม่ได้แล้วอ่ะ ทุกคนครับครับ ทุกคนพวกเราจะไปฆ่าพวกโจรกัน โอเคไหมครับโอเคไป ลองตายด้วย จึ๊บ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 มาแล้วจังหวะนี้ เอิมคือตัวนี้มีประโยชน์ยูบิเอ้ยเอมิกา เออดีนะลืม ลืมไปเรายังเป็นอมตะอยู่เพราะเราเพิ่งเวลหนึ่ง นี่นี่นี่ นี่ตัวคิวเสร็จตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับ quest แป๊บ ตัวนึงรับ quest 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 กันเลย จึ๊บ คลิปนี้จะดังกว่าคลิปที่แล้วนะครับ เพราะผมไปดูคลิปตัวเองมาแล้ว กากจัด โอเค อันหลังนี้โคตรดีเลยไม่ต้องเปลี่ยนหรอก มา ไปตายซะ ชิเน่ เออ เฮ้ย เฮ้ย ล้างโคนมาหน่อย เออ มาแล้ว ดีมาก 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 เดี๋ยวเอาสเต็งเรา เออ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 ขาล้างโคนเราหมดเลย สร้างร่างโคลนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มาเอง สเต็ง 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 สักอันนี้ เดี๋ยวเลือด โอเคไป เดี๋ยวจะอันนี้ด้วยเนี่ยเนี่ย skill ห้าสิบ strength เอาปึ๊บ ชึบมาดิ มาดิ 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 ไปเข้ามัน เฮ้ย เออ เราต้องวิดพื้นก่อนไม่ใช่เหรอ เฮ้ย แล้วจะมาทำนี้มะเขืออะไรล่ะ ไปวิดพื้นสิครับรออะไรล่ะ เออส่วนให้ลากโคนไปต่อ ลากโคนไป ไป นี่เดียวก็ตายแล้ว ไปไป ไป ไปเหอะ พอเหอะ พอเหอะ เออ เป็นไรบ่ เออเออโอ้ย ใครใช้พลังออกไหม โอเค พลังโคน โคนโคนโคนนิ่ง เอ่อ ตามที่คลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเกมอื่นอะ เดี๋ยวพวก เกมแบบ เกมอะไรเดีย เกมแบบเกมไม่ใช่ Roblox อะ เช่น เดี๋ยวผมโหลดมาแล้วเกม UNO เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมทำ แน่นอนสักห้าตาแล้วเขาไม่ได้ Roblox ตาหนึ่งจึ๊บ แค่นี้นะจ๊ะ โอเค โอเค มีอยู่เท่านี้ จึ๊บ เดี๋ยวออกกำลังกายให้อันนั้นก่อน ให้ได้ห้าสิบจัง เอออีกนาน อีกนานเลยดิ เขาบอกเกมนี้มีอัปเดตนะ Easter Eggs เอ๊ะทำให้มันตีแรงก่อน ปึ๊บ มา มา มาเลย มา เฮ้ย ทำไรอะ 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 เฮ้ย พลังอะไรอะ อ้า พี่ครับ ลงไปด้วย เดี๋ยว เอ๊ะ มันตายไม่เกิดเลย โอเค ต่อไปก็วิดพื้นแล้วก่อน โอเค น่าจะตายมั้ง ไปฆ่ามัน เอาจับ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  จับจับจับเฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ย หอกกระเทิม ไปกัน สู่ความบุก เฮ้ย พลัง พลัง เฮ้ย เฮ้ย พลังอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ออกมานี่หวะ ไปดีกว่าเรา ไม่มีอะไรจะอธิบายแล้วเนี่ย มันเกมเก่าด้วยครับประเด็น เอิม เดี๋ยว รอให้ผมฟาร์มไม่ถึงเลยก่อน เดี๋ยวผมเข้ามารีวิวพวกอัปเดตใหม่ก่อน แต่เออเออจะตายอยู่นะพวกเองอ่ะ ตายยัง ตายกันยัง เออไม่ตาย เดี๋ยวก็ได้ตายนี่แหละ เนี่ย ตายเอ้ย เอ้ย เด็กเก่งมาก เอ้ยหาย หาย หายไปไหน อ๋อ นี่ไง รวมร่างกับมันแหละ นี่ อืม เออ My Hero Academia เป็นการ์ตูนที่แบบ เป็นการ์ตูนที่โคตรจะดังเลย เหมือนที่คลิปที่เราผมพูดนะนะ อืม อืม ช่วยกดไลค์ผมด้วยนะครับ ขออนุญาตเงียบไปสักพักด้วยนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรจะพูดแล้วคอเจ็บคอด้วย เออ ประเด็น เฮ้ย ใครฆ่า เฮ้ย ใครฆ่า เฮ้ย ไปดีกว่า ไม่มีอะไรให้จะพูดเลย อืม เฮ้ย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะแต่งตัว คอยดู คอยดู อืม ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ